อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดีใจนะคะที่เคยได้ร่วมงานกัน ขอบคุณหัวหน้ามากๆที่เคยแนะแนวงานหรือว่าสอนงาน ให้กับฟิดดาวคนนี้ หวังดีกับฟิดดาวมาเสมอ
มีความประทับใจในตัวแกมาก ตลอดระยะเวลาที่ได้มาเป็นลูกน้องของผอ.ท่านนี้ แกเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นได้ทั้งเพื่อนและก็ผู้บริหารนะคะ
แกเป็นคนที่อ่อนโยน แล้วก็ชอบแบ่งปัน แล้วก็ชอบดูแล แกจะคอยดูแลลูกน้อง ก็จะคอยซื้อของกินอร่อยๆให้ลูกน้องเสมอ แล้วก็เป็นคนที่ support ลูกน้องได้ดี เวลาลำบากแกจะเป็นคนแรกที่ช่วยเสมอค่ะ แกเป็นแม่ที่น่ารักตลอดเลยค่ะ
มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะเข้าไปคุยกับหัวหน้าได้หมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีกระทบกระทั่งมั่ง มีไม่ลงรอยกันมั่งแต่ก็สุดท้ายแล้วเราก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้
จิได้รู้สึก ยินดีที่ว่าหัวหน้าจะได้มีเวลา อยู่กับครอบครัว ได้ดูแลครอบครัว ดูแลแม่ ได้เรียนอัลกุรอาน ทำอามาอิบาดะห์อย่างเต็มที่ตามที่หัวหน้า ตั้งใจไว้
Wana nak tubik ni reh rasa sejuk hati reh. Apa perkara hak kita duk buat kepada wana tu, hak perkataan kita tu minta maaf zahir dan batin deh.
จริงๆแล้วก็หัวหน้าก็เหมือนเป็นเสมือนแม่คนหนึ่งนะครับ ที่คอย support ทุกอย่าง แล้วก็รู้จักหัวหน้าก็คือตั้งแต่ ผมยังเล็กๆนะครับ ก็นี่แกจะเกษียณซะแล้ว ก็ขอให้แกมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณนะครับ
ขอบคุณหัวหน้าที่ช่วยสอนงานในในตอนที่มาแรกๆ สอนอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ ขอให้หัวหน้ามีความสุข ใช้ชีวิตในวัยเกษียณตามที่หัวหน้าต้องการแบบ สบายใจ
ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้เยอะๆ ดูแลตัวเองแล้วก็ พยายาม ทำอิบาดัตเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นอัลกุรอาน การซิกิร หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ และก็แบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ขอให้หัวหน้ามีความสุขและสุขภาพแข็งแรง อยากให้หัวหน้าใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างเต็มที่ กับคนที่เรารัก
ขอให้หัวหน้ามีความสุขรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ขอให้ ดูอา ของหัวหน้าถูกตอบรับ แล้วก็อย่าลืมดูอาให้น้องๆทุกคนที่นี่ด้วย
ขอให้หัวหน้ามีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณให้เต็มที่แล้วก็ ฝากนิดนึงนะคะหัวหน้า <laughs> ขับรถอย่าซิ่งมากด้วยความเป็นห่วงค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้หัวหน้าใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุขนะคะ และก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้หัวหน้าสลามัต มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณนะคะ
และก็ขออวยพรให้ เจยะของเราเนี่ยสลามัตทั้งดุนยาและอาคิเราะห์
หลังจากที่เกษียณนี้ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขอยากทำอะไรก็ขอให้ได้ทำนะคะ
Dan minta wi selam wana selamat dunia dan akhirat.
ขอ มาอักหัวหน้าด้วยถ้าหากได้ทำอะไรผิดพลาดไป
ว่างๆ กลับมาเยี่ยมบ่อยๆนะคะ
ว่างๆก็มาหาน้องๆได้นะคะ
อย่าลืมแวะมาเยี่ยม เจ้าหน้าที่รปสตบาราเหาะและก็มาร่วมทำอาหารด้วยกันอีกนะคะ
แวะมาได้มาทำกับข้าวด้วยกันมากินข้าวด้วยกัน
ความทรงจำที่ผ่านมาเป็นยังไงแต่เรารักคุณเสมอหัวหน้าขอให้หัวหน้าโชคดีนะคะรักเสมอนะ
บ๊ายบาย
เจอาซีเซผู้ดูแลหัวใจทุ่มเททั้งกายให้คนบ้านเรายิ้มเธอคือแสงส่องทางให้เราในวันที่เศร้าเธอคอยปลอบใจ เธอคือแสงดาวที่นำทางไกลผู้เสียสละที่ไม่เคยหวั่นไหวเพื่อสุภาพ เพื่อคนบาราฮอก็คือหัวใจ ที่เราภูมิใจ มือที่ช่วยเหลืออ่อนโยนและมั่นคงเธอเป็นพลังให้เรายืนตรงวันคืนผ่านไปเธอไม่เคยหยุดลงเป็นฮีโร่จริงในใจพวกเรา เธอคือแสงดาวที่นำทางไกลผู้เสียสละที่ไม่เคยหวั่นไหวเพื่อสุภาพ เพื่อคนบาราฮอเธอคือหัวใจ ที่เราภูมิใจ เสียงขอบคุณลอยไปไม่ลง ถึงเธอผู้ทุ่มเททุกเสี้ยววินาที เจอาซิซะเธอคือตำนานนี้ในใจทุกคนเธออยู่ตลอดไป เธอคือแสงดาวที่นำทางไกลผู้เสียสละที่ไม่เคยหวั่นไหวเพื่อสุภาพ เพื่อคนบาราฮอเธอคือหัวใจ ที่เราภูมิใจ ที่ชีวิตอ่อนโยนและมั่นคงเธอเป็นพลังให้เรายืนตรงวันคืนผ่านไปเธอไม่เคยหยุดลงเป็นฮีโร่จริงในใจพวกเรา เสียงขอบคุณลอยไปในลมถึงเธอผู้ทุ่มเททุกเสี้ยววินาทีเจอาซิซะเธอคือตำนานนี้ในใจทุกคนเธออยู่ตลอดไป